เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Valheim นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ว่าเอาชีวิตรอด แล้วอะไรต่อผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มีคู่หูของผมครับ เพื่อนของผมมาเล่นด้วยนะครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกัน Let's go
แม่งเหมือนเกมพวกไอเนี้ยตัวละครมันแบบตัวหนังสือฟอนต์มันเหมือนพวกฟาโรห์อ่ะ
เหรอ
มึงเคยเล่นเกมฟาโรห์ว่าที่มันสร้างเมืองแล้วแบบตีกันอะ
ไม่เคย
ผิวกูดำผิวกูค้ำโอเค
กูเอาผิวดำสุดผับดำปิดเลยแล้วกันนะ
มึงรับผิดเลยเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเรา
เย้ดำปิดไปเลย โอ้วีเปไปด้วย
ต้องเผ่าเดียวกันปะเนี่ย
<laughs> อีสัตว์วีเปฮะ
ไอ้แบ็ค เราต้องเผ่าเดียวกันปะเนี่ย
แล้วเผาดูเผายังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนว่าดำปีกันหรือเปล่า
แล้วแต่ได้
กูไอ้เหี้ยมันดำเกินมองไม่เห็นไอ้แป๊กไอ้สัตว์
เหรอ เฮ้ย นี่แหละเข้ม
เออขึ้นมาหน่อยคือแบบไม่ได้ขาวอะแต่ว่าดำอะ
<laughs> When Odin here in enemy or again in strength he look mid ครับ แปลว่าอะไรวะ
<laughs> อ่านได้แต่แปลไม่เป็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราเป็นคนป่าภาษาไม่จำเป็นนะ
อ๋อโอเคเราอุ้ย
เราใช้สัญชาตญาณในการดำเนินชีวิต
ใช่พูดถูก
แล้วเอาไอ้นี่ออกไงว่า enter text เนี่ย Hi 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 ใครเนี่ยฮะ โอเค ตอนนี้นกบินมาทำ
คือ
บินมาส่งกูเหรอ
ไม่มันจะวะเนี่ย
ฝนตกด้วยว่ะ
ต้องรอดูต้องรอดูให้หมดเลยเหรอกดข้ามได้ไหม
สอง ไม่รู้เหมือนกันกดข้ามได้ปะกูเมื่อกี้ก็ปล่อยไหลแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ
อ๋อ
โอ้ บินผ่าต้นไม้มาแล้ว
ไอ้ที่มึงนั่งอ่านอยู่นะเมื่อกี้
อุ้ย นกหย่อนมาแล้วฮะ อ๋อ
เออถ้าเกิดเจอพวกไอ้ต้นไม้อ่ะที่เป็นมนุษย์ต้นไม้อ่ะ
แล้วไง
ยกไอ้นี่ขึ้นมานะยกไฟ มันจะกลัว มันจะกลัวไฟ
เดี๋ยว มันตัวอะไรเนี่ยข้างหน้าเฮ้ยกูทำอะไรได้บ้างไอ้
ไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย
เดี๋ยวมันวิ่งมาหากู เอาอะนี่นะมึงนี่นะมึงกดเลยกดไฟอะ
กดไฟอ่ะกดไฟอ่ะ กดไฟกด
นี่อะ
F กดที่อะไรสักอย่างอ่ะ
ต่อยสดต่อยสดนี่นะมึงมันสวนมาไอ้สีหลอดเหลืองนี่เลือดกูบอกว่าไอ้บอยมาแล้วมายัง
กูกำลังไปนกกำลังบินไปส่งกูอยู่
โอ้ย เร็วช่วยกูด้วย
ไอสัตว์ฝนตกหนักเลยเดี๋ยว
ไอ้สัตว์เอ้ยเร็ว กูวิ่งจุบกับมันอยู่ กูรอจนเกิดไอ้บอย
แบบนึง
ทำไมเลือดกูจะหมดหลอดหรือเปล่าวะไอ้หลอดข้างล่างอะ แดงๆเร็วเร็วเร็ว
เออไอ้เหี้ยนกกำลังมาส่งเลยเย็ดเป็ดเร็ว ใกล้แล้ว
เฮ้ยมึงหนีไปไหนวะมันหนีไปไหนมันหนีวะเฮ้ยกูไม่ยอมไม่
เอามันหนี
บอยบอย
มาแล้วกูมาแล้ว
เออนั่นแหละเพื่อนไปต่อยมันไปต่อยมันต่อยมันเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งก่อน
เออ เฮ้ยมึงต่อยมึงเขียวอยู่
กด R กด R
ไอ้บอยไอ้บอย มึงเนี่ยมันจะตายหาแล้วแต่กูจะตายเช่นกัน เออเอ้ยมึงต่อยมันโดนดิวะ เออมากูช่วย
ไอ้เหี้ยเอา
ตีน้ำมึง
เอา ไอ้ลูกแม่ง
ต่อยไม่โดนอ้าย
เออ
กูยังไม่ตายวะ
มันจะตายแล้ว
ตีนะมึงโอ้
เออ
โห เดี๋ยวอันไหนคือเลือดเราเนี่ยตอนนี้เลือดกูเป็นสีอะไร
เขียวไอ้สีเหลืองนี่คือ
เหรอ
stamina
อ๋อเหรอ
ขวาคือบล็อก
ขวาล่างคลิกขวาบล็อกอ๋อเมาส์2บวก space อ๋อ
วิ่งหลบโอเค
มุด โอเคเราไปทำอะไรกันต่อ อ๋อเดี๋ยวเราต้องสร้างถงสร้างฐานทั้งบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกถูกถูก
โอเคงั้นเราแยกกันเก็บก่อน
นี่ตรงนี้มีหิน
ไอ้กูเห็นผลไม้ละกูเห็นผลไม้ละ ราสเบอร์รี่นะโอ้ยเต็มเลยราสเบอร์รี่ แล้วเรากินยังไง
อ๋อเต็มเลยเหรอ
เฮ้ยนะอ๋อตกใจ
กด tab tab
กด tab อ๋อคลิกขวาคลิกขวาจะกิน อ๋อมันมีการ craft ของด้วยใช่ไหม เออ
ใช่ใช่ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยตกใจอะไรเนี่ย
mushroom คืออะไรอ๋อเห็ด
mushroom เห็ด more item อ้าวตัวอะไรมาบอยบอยช่วยด้วย <laughs> กูเจอ
อยู่ไหนอยู่ไหนคนหนึ่งคนหนึ่ง
นี่นี่นี่
คนหนึ่งคนหนึ่งเรียกของเข้ามา
เอามาดิมาดิ มึงนี่นะมึง
มันจะกลัวไฟเพื่อนแต่ว่ามึงอยู่ตรงไหนกูมองไม่เห็นมึงว่ะ
ไม่ เอ้ามึงไม่เห็นกูเหรอ
มัน mark
เนี่ยกู
มัน mark ไม่ได้เว้ย
เนี่ยกูวิ่งไปหามึงอยู่เนี่ยกูเห็นมึงนะบอยหันหลังบอยหันหลังกูอยู่ข้างหลังมึง
อ๋อเห็นได้แล้ว
กูเจอโจทย์ นี่นะมึง
ข้ามมาได้ของข้ามมาได้ของ
แล้วฆ่ามันดิฆ่ามันดิมึงจะไปไหนมันไม่แล้วไม่แล้ว
เออ
นี่นะมึง เอามันให้ตายเอามันให้ตายเพื่อน
ไม่ตายวะเออ
เอาไป ตีไม่ได้วะ
ตายสักทีเนี่ยไอ้สัตว์
ตีตีตี
ไอ้เหี้ยพลังหมดพลังหมดพลังหมดเดี๋ยวก่อนรอ
ตี
stamina ก่อนเดินไล่ไปก่อนเดินไล่ไปก่อน
โอเคโอเค เออ
ไม่มีพลังเออ stamina มันหมดเว้ย
มีอะไรบ้างวะเนี่ยของขึงเต็มเลย
ได้อะไรอ่ะ
เออกูได้อะไรเหรอ
กูดูดิ
กูได้อะไรไม่รู้
มึงเห็นแถบเหลือว่าไฟเราอ่ะมันจะหมดอ่ะ
เอากู
มันจะหมดแล้วด้วย
ลีซิน
แบบ พอเวลามัน craft ไฟเนี่ยมันต้องมีอะไรเรซินเออเรซินเนี่ยเออเก็บไว้เก็บไว้
เหรอ
เรซินเก็บไว้เอาไว้สำหรับ craft เป็นคบไฟไงคบไฟเนี่ยสำคัญมากนะเว้ยมันจะกันหมูป่ากันสัตว์อื่นๆด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยกวาง
อันดับ แรกเราควรจะทำอะไรอะ สร้างอาวุธ
อันดับแรกเหรอ
อันดับแรกอันดับแรก
ไม่ใช่อันดับ คือเอาง่ายๆว่ามันเหมือนชีวิตจริงอ่ะมึงต้อง ค้าเว้ยเพราะว่ามึงต้องไปแดกอ่ะขวานไว้แต่ต้นไม้เพื่อน
Stone Axe อ๋อ Stone Axe ขวานตัดต้นไม้เราเอาขวานตัดต้นไม้ใช่ไหมอ่ะคราฟด้วย
ใช่เดี๋ยวกูตัดอยู่
แล้วเราจะหยิบ Stone Axe กดอะไรอ่ะ
ไม่กดที่คำว่า craft เลย
กู craft แล้ว
อ๋อ
อ๋อกดสองกดสอง
มันอยู่ กดสองก่อนใช่ใช่
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่วะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ยกูมองไม่เห็นมึงแล้วว่ะ
สับกูสับอยู่เนี่ย
ไอ้กูเจอหมูป่าเฮ้ยกูเจอโจรอีกแล้ว ไอ้บอยไอ้บอยมึงอยู่ไหน ไอ้เฮ้ยเราจะเจอกันได้ยังไงวะ
ไหนไหน เออกูจะบอกตำแหน่งมันยังไงดีวะ
กูเจอหมูป่าแล้วกูก็เจอตัวไอ้นี่ไล่กูอยู่ มามึง ตีกูมีสองท่า ตีมึง กลัวยังกลัวยังกลัวยังไม่ต้องเรียกบอยแล้วอย่างงี้สบายใจ ได้แล้วเนี่ยตะกี้กูเห็นหมูป่ามันมีล็อกเป้าล็อกเป้าอยู่มันไปไหนแล้ววะ
ยังไม่รู้เลย เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงซ้ายบนเนี่ยไอ้มันมีหลอดพลังเลือดของไฟ ของค้อนเห็นไหมมันมีแถบขาวๆอยู่
เออ ที่มันจะหมดอ่ะที่มันจะใช้งานแล้วมันจะแบบจะหมดไฟอ่ะ
ใช่ใช่ ไอ้ข้างหน้ามีบ้านเหรอบอยข้างหน้ามีบ้าน
เออเออ
บ้านใครวะเนี่ย
นี่เนี่ย มีกล่องอะไรด้วย
ประตูมีไม่เข้าไอ้สัส <laughs> จะกระโดดเข้า กด control เหรอ เอ๊ะ
อ๋อ
มันเข้าบ้านยากขนาดนี้เลยเหรอเอ้าเข้าไปได้ไงวะมึงอันนี้มึงไม่ต้องใช้กูก็ได้มั้ง ไอ้สัส เข้าบ้านแบบปกติไม่ได้ อันนี้ไร open
อ๋อมีลูกธนู
ใครมาสร้างบ้านไว้วะ
หมดแล้วเหรอ
หรือว่าที่นี่เคยมีคนอยู่มาก่อนวะ
เออมันได้เอาของมาเก็บได้ในนี้เว้ย
อาจจะเป็นไปได้นะ เหรอ อย่างนี้เราควรจะสร้างหลังคาใช่ไหม
ไม่เหมือนเราเนี่ย
แล้วมันออกปกติไม่ได้หรือไงวะฮะ
โอเค
นี่นะมึงฮะ
แค่นี้เองว่ะ
เออบอยทีนี้เราจะออกไงวะ ออกไม่ได้ <laughs> ออกยังไง เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยมึงออกไปได้ไงวะ
อ๋อ กดชิปแล้วก็โดด
ชิปแล้วก็โดดโอเค คือประตูมันก็มีทำไมมันเราไปเข้าไม่ได้มันสงสัยวะ โอ้โหชิบหายภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้ด้วย คือจับใจความได้กูมีแต่คำว่ากลางคืน night นะ แล้วก็ you are wet เปียก นะกลางคืนเปียกฝันเปียกโอเคกลางคืนนี้เราฝันเปียก ครับ อันนี้ดูจากลักษณะนี้น่าจะเป็นประตู
เฮ้ยมันหนาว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 
เข้าไปได้วะ เข้ามาเข้ามา <laughs> เข้ามาทำอะไรกันเนี่ย
มีอะไรเก็บวะ
มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นส้วมนะดูจากลักษณะแล้วเป็นประตูน่าจะเป็นส้วม
ไม่หนาวเหรอ
ฮะไม่หนาวแล้วกูแข็งแกร่ง
นี่ไงมาทำหลังคาก่อน กูต่อเติมก่อนเพราะนึง
เอาล่ะกูได้ hammer มาแล้ว อ๋อเป็นการซ่อม repair
เฮ้ย
อะไรวะ อันนี้คือการซ่อมใช่ไหม โอเคบอยเราจะมีบ้านอยู่แล้วบอย แต่หนาวมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นวะ
เดี๋ยวกูก็เปลี่ยน เดี๋ยว
มึงสถาปนิกอะไรวะเนี่ย
กูจะทำหลังคาไอ้เหี้ย เดี๋ยว
อุ้ยเฮียกดผิด นี่แน่ ซ่อมก่อน ปั๊บแข็งแกร่ง
ซ่อมยัง
กูกำลังซ่อมรอบๆอยู่
แล้วทำยังไงมันหายออกไปวะ
ต้องตีทิ้งเปล่า มันจะหายได้วะ แล้วทีนี้เวลาวางเนี่ยมึงวางยังไงวะเนี่ย
ก็กดคลิกที่อุปกรณ์มึงเห็นว่า
คลิกที่อุปกรณ์คลิกขวาเหรอ บิว อ๋อมันสร้างได้เว้ยสร้างได้
มันจะมีเนี่ยมันอยู่5หมวดมึงเห็นปะล่ะ
เห็นมีอยู่4โหมดเอง
เออสิ
วูด ไม่ได้วะ อ๋อ หุ้ยวางไม้เฮียเลยเนี่ยเอาออกไงวะ
มึงไปวางอะไรไว้อ่ะ
กูก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องสร้างหลังคาให้ได้เพื่อน
มึงชอบยังไงวะเมื่อกี้มึงตียังไงวะ
ฮะ อ้าว <laughs> มึงพังเลยเหรอ
อ๋อไอ้ที่นี่คือพัง อ๋อกด scroll เมาส์ตรงกลาง
scroll เมาส์ตรงกลาง
คือทำลาย
โอเค
เฮ้ยมึงทำลายอะไรเมื่อกี้
เด็ด ทำลายไม้ที่กูต่อเติมไว้เอาเว้ย day 2แล้ว day 2แล้วเดี๋ยวไปฉี่ก่อนเดี๋ยวอัดใหม่ You have carved a hammer with this tool hotel stand work bed เอ้ยทำไมมัน เอ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัสโอ้ย
ลบ ไม้ลง
ไอ้บอย ไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมอกลงเร็วเดี๋ยวไปก่อไฟก่อน สกอร์เมาส์นะ
อ่ะฮะเวลาหมุนหมุนอะไรวะ
เออ
หมุนหลังคาแล้ว
หมุนให้มันเลือกเปิดหมุนให้มันเข้าที่อ่ะวูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนกูไหนว่าตูอยู่ไหนว่าประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ย
โอเค นี่กูสร้างหลังคาก่อน นี่รูฟ
ประตูบ้านอยู่ไหนเนี่ย ไอสัตว์เดี๋ยวไม่มีประตูบ้านเหรอ
ไม่มีเหรอวะ
ไม่ใช่ ประตูบ้านคือไหน
ไม่รู้เหรอ
wood อะไร wood gate เหรอ มึงดูดิ
ประตูบ้าน น่าจะเป็น wood door ไงอันที่1 2 3 4 5 6มันจะเขียน wood door เลยอันนี้กูสร้างให้
ไม่ใช่
นี่กูสร้างให้ wood door
อันแรกเหลือสอง
ตามชื่อเลย
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่กูสร้างแล้ว เรียบร้อย wood door อันที่3 building อะโหมด building มันจะเขียน wood door อยู่
หมวดที่สาม building เนี่ยเหรอประตู wood wall เนี่ยนะ
ใช่ใช่ wood door ก็ชื่อมันก็เขียนอยู่ว่าประตู wood door
wood wall
ดูที่เข้าได้ปะ
wall เหรอ
door door
เข้าไม่ได้มึงก็ต้องกด E ดิ เปิดได้ยังลองเปิดประตูดิอ่ะ
นี่ไง e open door ได้เปิดได้เห็นไหม
อ๋อเป็ดข้างบนด้วยเป็ดข้างบนเดี๋ยวก่อนนะ
ไหนขอดูบ้านเราหน่อยดิบ้านเราเป็นไงบ้าง เข้ามาสวย บอยตรงนี้มีรูเดี๋ยวงูเข้าบอย ตรงนี้มีรูเดี๋ยวงูเข้า
เดี๋ยวนะ
หลังคาเราเนียนไหม เราต้องสร้างเตียงนอนไหมต้องสร้างเตียงนอนไหม
อันนี้กูไม่รู้อ่ะ
เหรอ เฟอร์นิเจอร์อ๋อไม่มีเฟอร์นิเจอร์มี bed ตรงเฟอร์นิเจอร์เลย ไอ้บอย <laughs> ทำอะไร บอกว่าเดี๋ยวงูเข้า
เอาดิกูอะไรจะทำข้างๆไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเค
กูหาและไม้อยู่
บอยเราต้องไปหา bed นะมันใช้อะไรมั่งวะ ใช้ไม้แปดไม้แปด
หาเบสที่อะไร
มึงคลิกขวาตรงเฟอร์นิเจอร์
เดี๋ยวก่อนกู
bed คือเตียงนอน
ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะปิดรูตรงนี้ก่อน
ฮะ
มันมีรูเนี่ย
เอาไปดิไปดิ โคตร open เลย นอนปุ๊บไอ้เหี้ยบอก
โอเคโอเคเอามา
โอเค
โอเคเพื่อน
เอ้ยก่อนจะสร้างนี่ก่อนจะสร้างเตียงนอนเราต้องสร้างโต๊ะแดกเหล้าก่อน
เดี๋ยวนี่สร้างแล้วก็เดี๋ยวก่อน เรา skill
เดี๋ยว
เฟอร์นิเจอร์
ออกไงวะเนี่ย
อ๋อเตียงนอนก็กด E ไง
เดี๋ยวมึงเหมือนมันปิดประตูไปเนี่ยออกไม่ได้ ไอ้เหี้ยขังตัวเองไว้ในบ้าน กูว่าเอาไอ้ขโมยออกก่อนกูว่ามันเป็นคานกันประตูแน่เลย
เอ้า
ออกได้ไหมทีนี้ เอ้าทำไมออกไม่ได้วะ
วอลฮาฟเนี่ยเหรอไม่ใช่
เฮ้ยไอขอบขาวๆคืออะไรวะเห็นไหมตามเส้นเนี่ยเห็นปะเห็นเส้นปะไหม ที่มันวิ่งรอบๆบ้านเราอยู่เนี่ย
อ๋อมันก็คือบริเวณบ้านเราไง
แอเรียบ้านเราเหรอเออ
เออ
กูมันต้อง
อ๋อไม่กูรู้แล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปกดถือขวานอยู่
แล้วไง
มึงก็ไม่ได้อยู่ในโหมดที่มันเอามานี่มานี่
อ่า
กูจะบอก
อ่ะ
มึง
อ๋อ <laughs> เออใช่ใช่
เออ ไอ้เหี้ย
เราสร้างปิดรูนี่ก็ได้
ปิดก่อน
มันมีอะไรให้ปิดบ้างวะ
มึงพากูมั่วเลยสัตว์เอ้ยกูทุบทิ้งเฉย ไอ้เหี้ยแต่มันเตี้ยไปว่ะแม่งเวลาเข้าแม่งเข้าลำบากกว่าบ้านอ่ะแป๊บ
งั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านใหม่แล้วกันเดี๋ยวค่อยสร้างบ้านใหม่ หรือว่าทำประตูตรงนี้ก็ได้บอยเปลี่ยนย้ายประตูบางนี้เอาแล้วกันเออ
อืม
แล้ว
ทุบทุบทุบทิ้ง
ทุบทำไงวะ scroll เมาส์You need to have ไฟต้องใช้ไฟในการ cooking แล้วจะใส่ไฟมันยังไงวะ ลำบากยากเย็นในการแดกเหลือเกินที่ <laughs> โอ้
อ๋อกูรู้แล้ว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 
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไปหาหินก่อนกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
หาหินเหรอไป
หาหินก่อนหาหินก่อน ทำไมมัน building มันมีให้แค่นี้เหรอวะ
โอ้ยไฟลุกไฟไหม้ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอย
เฮ้ยเฮ้ยทับ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้มึงกินไอ้นี่เลยสตรอเบอรี่ก่อน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ซ่อม
นี่ไง ไม่มึงอ่ะมึงต้องเอาไปใส่บนไอ้นี่เลข1 2 3 4 5แล้วก็กด5
ใส่แล้วกูใส่แล้วกี้กูใส่ที่6เลย
เหรอ
เออ
แล้วมันจะสุกไม่สุกดูไงวะเนี่ย
เรากินแบบ มีเดียมแรพอนะ แล้วไงต่อ
หรือ
อย่าไปใกล้มากกี้กูไฟไหม้มาแล้ว <laughs> ไอสัตว์แดกเชอรี่ก่อน บอยของไหม้ยังบอยหยิบไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยฟูฟูแล้วมันฟูแล้วแดกแดกแดก
มึงหยิบให้กูหน่อยดิกูหยิบไม่เห็นได้เลย ว้ายไฟไหม้อีกแล้วอี ไอ้บอยกูจะตาย ไหนเอามาให้กูแดกหน่อยดิ
ถ้าสมมติอยากให้บ้านมันสว่างเนี่ย
3 ไฟเหรอ stand wood อ๋อนี่ไงไฟ มันจะไม่ไหม้บ้านใช่ไหมเพื่อน
เฮ้ยมันตั้งไม่ได้เว้ยมันตั้งไม่ได้
นี่กูตั้งแล้วเพื่อน กลางบ้านเลย ส่วน
โอ้
ไฟจะไหม้บ้านมานี่
เดี๋ยว เออ
เอาละ sleep unit อะไรวะ bed need ต้องการไฟ เดี๋ยวกูงงปุ่ม ไฟบนหัวเป็นไงวะ มันบอกต้องการไฟใกล้เคียง มันยังไม่ใกล้เคียงพอหรอวะ ไอสัตว์เอ้ยนอนไม่หลับ <laughs> Day 3แล้วบอย ยังหาวิธีนอนไม่เจอเลย
เหรอ
<laughs> You cannot sleep this time ไม่ใช่เวลานอนว่ะตอนนี้ ตอนนี้นอนไม่ได้บอย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาตุนของสักหน่อยนะ
อ๋อ
เพราะพวกเลซิ่งกูหมดละ พวกทำไฟอ่ะ
โอ้ยเฮียไฟไหม้โอ้ยโอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไฟไหม้สัตว์โดนยองยองเลยเหี้ย
โอ้ย
อ๋อ คือต้องมาสร้างไว้ในบ้านใช่ไหมโต๊ะคราฟเนี่ย
เออมันจะมีแบบมึงอ่านดูดิว่าอันไหนคอร์สไหนที่มันเอาไว้ตีหินวะ อ๋อตีได้แล้วนี่หว่าตีหินได้แล้วเว้ย
อ๋อพวกมึงเอาอัปเกรดก็ตีหินได้เหรอ
ตีหินได้แล้ว เฮ้ย อ๋อไม่ใช่หินไอ้สัตว์มันต้นไม้
นี่มันไม้
ต่อต้นไม้ไอ้เฮีย
เฮ้ย
มันก็มีบ้าง
มันหลบอยู่ในนี้ตกใจหมดมึง นี่นั่นทำกูตกใจทำกูตกใจตายไปซะ ได้เลซินใช่ไหม ไปเราเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ย หมูสองตัว หมูสองตัวมึงเอาตัวซ้ายกูเอาตัวขวา
เองกูเอง
อีกตัว ตีแน
กูเอง่ กูเอง
ตีแน่มือ
เออ
ไอเราล่าหมูอีกสักหน่อยดีกว่าแถวนี้น่าจะมีหมูอีก บ้านเรานี่อยู่กลางทุ่งเลยนะ
ไม่มึงทำรั้วได้เว้ยรั้วกำแพงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำบ้านใหม่
เออเออ
อ้าวทำไมมึงออกจากบ้านไม่ปิดประตู นี่ยุงเข้าเนี่ย
เหรอ ถ้าเกิดมันขึ้นเสียงว่าสู้ๆอ่ะนั่นคือสุกแล้วโอ้ยยัดแม่ไหม้แล้ว
<laughs> เนี่ยหมดละ โอเคเราก็กินเลยใช่ไหม ว้าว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 ไอ้เหี้ยอย่าเข้าบ้านเดี๋ยวไม่บ้าน มันควรจะแบบทำโต๊ะนั่งแดกเหล้าหน้าบ้านได้นะแหลมไปเลย มึงมีอะไรเสียมด้วยเหรอวะคุณจอบด้วยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยมีตัวมาบอย รอแม่งดิ มึงมาทำไมครับจะเข้าบ้านเหรอฮะ ตีแน่
เออ ไอ้แป๊กตีกันเองไอ้สัตว์เดี๋ยว
<laughs> ตีนะมึงเอา ทำไมมันถึงอัปเกรดไม่ได้วะไม่เข้าใจ
ต้องไปศึกษาก่อน ต้องไปดูก่อน
โอเคเราไปนอนดีกว่า
นอนยังไงล่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมนอนไม่ได้วะ กูอยากนอน เบดนิด
จะเป็นเทพแห่งการวิ่ง
หรือต้องปิดประตูก่อนวะปิดประตูละ เบดนิด ทำไมนอนไม่ได้วะพอปิดเบด แป๊กปิดเบด กูอยากนอน <laughs> มึงไปศึกษาว่าทำไมถึงจะนอนได้ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะจากกันไปโดยการไม่หลับไม่นอนนะฮะ You cannot sleep this time ไม่ใช่เวลานอนแล้วครับตอนนี้มันกลางวันแล้วนะฮะ อรุณสวัสดิ์เพื่อนตื่นยัง ตื่นยัง โอเคในเมื่อเรานอนไม่ได้
ตื่นยังเหี้ยอะไร
เราก็ไม่ต้องนอนนะ
เหี้ยเป็ดยังไม่ได้นอนเลย
<laughs> โอเค
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวพักคลิปไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวขอไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ
เออ
โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเดี๋ยว หุยเดี๋ยวบอลแปลกไปว่ะ
เหี้ยตัวใหญ่ว่ะไอ้แป๊กเดี๋ยว
ไอ้สัตว์สองดาว
ไอ้เหี้ย ไอ้แป๊กป่าลาบเลยเดี๋ยวก่อน